เช้าแบบนี้เลือกดื่มชาหรือกาแฟดี เช้านี้คุณตื่นขึ้นมารู้สึกอย่างไรบ้างคะ บางทีเช้านี้อาจจะอบอุ่นเหมือนแสงแดดอ่อนๆ ที่ค่อยๆสาดส่องผ่านผ้าม่านบางๆ บางทีลมเย็นๆพัดเบาๆผ่านหน้าต่าง เปิดไว้ให้ธรรมชาติส่งเสียงร้องเพลงใบไม้กับลม บางบ้านอาจจะได้ยินเสียงนกหลากหลายสายพันธุ์ร้องทักทายกันในยามเช้า หรือบางบ้านอาจจะเงียบสงบ เหมือนโลกนี้หยุดเวลาให้เราได้มีโอกาสนั่งคิด และนั่งดื่มอะไรอุ่นๆ ช่วยเติมพลังใจให้วันใหม่ ลองหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆปล่อยออก ให้ร่างกายได้สัมผัสกับลมหายใจของตัวเองอย่างช้าๆ และอิ่มเอมใจ บางคนเพิ่งลุกจากเตียง บางคนอาจจะนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวโปรด หรือที่หน้าต่างเพื่อชมวิว บางคนอาจจะกำลังรอรายการโปรดที่จะเริ่มออกอากาศ หรือรอใครบางคนผ่านหน้าบ้านไปมา แต่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ทุกคนมีความพิเศษในเช้าวันนี้อย่างเท่าเทียมกัน และในมือของใครหลายคนในเวลานี้ อาจจะมีแก้วอะไรสักอย่าง บางทีอาจเป็นกาแฟอุ่นๆที่หอมกรุ่นตลบอบอวนอยู่ในอากาศ หรือบางทีอาจเป็นชาดอกไม้สีอ่อนๆ ลอยละล่องในน้ำร้อนใส และสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มเพื่อเติมความสดชื่น แต่เป็นพิธีกรรมเล็กๆที่มีความหมายลึกซึ้งสำหรับหัวใจของเรา ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ เรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่แท้จริงแล้วส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและใจของเราอย่างลึกซึ้ง หัวข้อของเราคือ ดื่มชาหรือกาแฟดีในตอนเช้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยเกษียณ วัยที่ร่างกายและหัวใจเราได้ผ่านบททดสอบของกาลเวลามามากมาย ค่ะ เรามาเริ่มกันที่กาแฟกันก่อนนะคะ กลิ่นกาแฟที่หอมกรุ่นในตอนเช้า มันเหมือนมีพลังวิเศษบางอย่าง ที่ค่อยๆปลุกใจและปลุกความสดชื่นในตัวเราให้ค่อยๆตื่นขึ้นทีละนิด เหมือนเสียงนกร้องไพเราะ หรือแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านหน้าต่างมาอย่างแผ่วเบา กลิ่นนั้นเป็นสัญญาณว่าวันใหม่เริ่มต้นแล้วค่ะ สำหรับใครที่คุ้นเคยกับกาแฟมาตั้งแต่วัยทำงาน การที่จะเลิกดื่มกาแฟตอนเกษียณ อาจรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง เหมือนขาดเพื่อนเก่า หรือขาดความอบอุ่นในยามเช้า
ความจริงแล้ว กาแฟไม่ใช่ศัตรูของวัยเกษียณเลย ถ้าเรารู้จักดื่มในปริมาณที่เหมาะสม และเลือกแบบที่ดีต่อตัวเรา กาแฟมีคาเฟอีน ซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นสมองให้ตื่นตัว มันทำให้เรารู้สึกสดชื่น กระฉับกระเฉง เหมือนร่างกายได้รับแรงขับเคลื่อนเล็กๆ ให้ลุกขึ้นมาเริ่มวันใหม่อย่างมีพลัง สำหรับหลายๆ คน การดื่มกาแฟตอนเช้า เป็นเหมือนกิจวัตรที่ช่วยให้ขับถ่ายคล่อง และรู้สึกว่าร่างกายพร้อมลุยงานได้อย่างสบายใจ นอกจากคาเฟอีนแล้ว กาแฟยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกาย ลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และช่วยชะลอความแก่ด้วยค่ะ ดังนั้น ถ้าดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมและถูกต้อง มันก็สามารถเป็นเพื่อนแท้ที่ดีของผู้สูงวัยได้จริงๆค่ะ อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องไม่ลืมว่า คาเฟอีนมากเกินไป อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ได้ อย่างเช่น ใจสั่น มือสั่น หรือแม้กระทั่งทำให้นอนหลับยากในตอนกลางคืนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีความดันโลหิตสูง หรือมีโรคหัวใจบางประเภท ควรระมัดระวังและปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ก่อนดื่มกาแฟเป็นประจำค่ะ เคล็ดลับเล็กๆสำหรับคนรักกาแฟที่อยากให้ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ เลือกดื่มกาแฟดำแบบไม่ใส่น้ำตาล หรือไม่ใส่นมข้นหวาน เพราะจะช่วยลดภาระน้ำตาลและไขมันในร่างกาย ใช้กาแฟคั่วอ่อนที่มักจะมีคาเฟอีนน้อยกว่า เพื่อให้ดื่มได้แบบอ่อนโยนต่อหัวใจและระบบประสาท ดื่มกาแฟเฉพาะช่วงเช้าเท่านั้น ไม่ควรเกินหนึ่งแก้วต่อวัน เพื่อป้องกันการกระตุ้นที่มากเกินไปค่ะ หลังจากดื่มกาแฟ ควรดื่มน้ำเปล่าตาม หนึ่งถึงสอง แก้ว เพื่อช่วยชดเชยน้ำที่ร่างกายขับออกไปจากฤทธิ์คาเฟอีน ฟังเสียงร่างกายของตัวเองเสมอ หากรู้สึกใจสั่น หรือมีอาการผิดปกติ ควรหยุดหรือปรึกษาแพทย์ทันที เพราะร่างกายของเราในวัยนี้ ควรได้รับความอ่อนโยน และสมดุลที่เหมาะสม กาแฟจึงควรเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยเสริมพลัง แต่ไม่ใช่ตัวเร่งเร้าจนทำให้ร่างกายเหนื่อยเกินไปค่ะ แล้วถ้าหันมาที่ชาล่ะคะ ชา เครื่องดื่มโบราณที่แสนเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ลึกซึ้งและน่าหลงไหล ชาไม่ได้เพียงแค่เป็นน้ำร้อนที่เราเทใส่ถ้วย แล้วดื่มเพื่อความสดชื่นเท่านั้น แต่ชาเป็นเสมือนพิธีการที่ช่วยเติมเต็มหัวใจ เติมเต็มความสงบ และสร้างความสมดุลให้กับร่างกายและจิตใจอย่างอ่อนโยน ความแตกต่างระหว่างชากับกาแฟคือ ชาให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลกว่า อ่อนโยนกว่า เหมือนน้ำที่ไหลผ่านปลายนิ้วอย่างช้าๆ ชวนให้นึกถึงการผ่อนคลายหลังจากวันที่เหนื่อยล้า เมื่อยกแก้วชาอุ่นๆขึ้นจิบเบาๆ รู้ไหมคะว่า ใจเราก็อ่อนโยนลงตามน้ำชาไปด้วย เหมือนถูกปลอบโยนด้วยความสงบที่แผ่ซ่านจากภายใน สำหรับผู้สูงวัยหรือวัยเกษียณ มีชาอยู่หลายชนิดที่เหมาะสมและดีต่อสุขภาพค่ะ และแต่ละชนิดก็มีสรรพคุณพิเศษที่ช่วยดูแลกายใจของเราในแบบเฉพาะตัว ชาดอกไม้อย่างเช่น ชาดอกเก๊กฮวย มีฤทธิ์ช่วยลดความดันโลหิตสูง และบำรุงสายตา เหมาะมากสำหรับผู้สูงวัยที่ใช้สายตามาก หรือรู้สึกตาล้า ยังช่วยให้ประสาทผ่อนคลาย ทำให้อารมณ์สงบขึ้น
ชาดอกอัญชัน ช่วยบำรุงสายตาและระบบประสาท สีม่วงสดใสของดอกอัญชันยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายได้ดี ชาเขียวจางๆ ชาเขียวเป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม สารในชาเขียวช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยกระตุ้นสมองอย่างอ่อนโยน โดยไม่มีผลกระทบให้ใจสั่นเหมือนกาแฟ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความกระปรี้กระเปร่าแบบไม่เร่งรีบ การดื่มชาเขียวอุ่นๆในตอนเช้าจึงเป็นทางเลือกที่ดีมากค่ะ ชาสมุนไพรไทยที่น่ารู้จักดีมี ชามะตูม ช่วยระบบย่อยอาหาร ขับลม ลดอาการจุกเสียด เหมาะกับคนที่มีปัญหาท้องอืดหรือย่อยยาก นอกจากรสชาติหอมหวานแล้ว ยังช่วยบำรุงร่างกายโดยรวม ชาขิง เป็นยาบำรุงร่างกายแบบโบราณ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด บรรเทาอาการคลื่นไส้ และยังช่วยให้รู้สึกอบอุ่นในร่างกาย เหมาะมากกับผู้สูงวัยในวันที่อากาศเย็น หรือมีอาการหนาวง่าย ส่วนสารต้านอนุมูลอิสระก็จะไม่สูงเท่าชาเขียวและชาดำ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบำรุงร่างกายอย่างอ่อนโยน จุดเด่นของชาที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัยคือ ชาโดยทั่วไปจะไม่ทำให้ใจสั่น ไม่กระตุ้นหัวใจเหมือนกาแฟ และไม่ส่งผลเสียต่อการนอนหลับในช่วงค่ำคืน จึงเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการความสมดุล และความสงบของร่างกายในช่วงเช้า และยังเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยดูแลสุขภาพโดยรวมได้ดีในระยะยาว เคล็ดลับสำคัญในการดื่มชาให้ดีต่อสุขภาพสำหรับผู้สูงวัย เลือกชาใบแท้ที่ไม่ได้มีการเติมกลิ่นหรือสีสังเคราะห์ ชาแท้จะให้คุณประโยชน์เต็มที่และปลอดภัยกว่า งดใส่น้ำตาล หรือหากจำเป็นจริงๆ ให้ใส่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น น้ำตาลมากเกินไปอาจทำให้เกิดโรคเบาหวาน และส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวม ดื่มชาในขณะที่น้ำยังอุ่นๆ ไม่ร้อนจนเกินไป เพื่อช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร น้ำอุ่นจะช่วยให้ร่างกายได้รับสารต่างๆ จากชาอย่างเต็มที่ หากดื่มชาเพื่อบำรุงสุขภาพและป้องกันโรค ควรดื่มอย่างสม่ำเสมอ เช่น ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วทุกวัน จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และบำรุงร่างกายได้ดี แล้วจะเลือกดื่มอะไรดีในแต่ละเช้า เช้านี้เรามานั่งคิดและถามใจตัวเองกันสักนิดนะคะ จริงๆแล้วในเรื่องของการเลือกเครื่องดื่มตอนเช้า
ไม่มีคำตอบตายตัวหรือกฎเหล็กใดๆที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ เพราะร่างกายของเรานั้นเหมือนกับธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา บางวันก็ร้อน บางวันก็เย็น บางวันฟ้าครึ้ม บางวันท้องฟ้าแจ่มใส และเช่นเดียวกัน ร่างกายและจิตใจของเราก็มีความต้องการและความรู้สึกที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัน ดังนั้นมีคำถามสำคัญข้อเดียวที่อยากให้เราถามตัวเองในทุกๆเช้า นั่นก็คือ วันนี้ร่างกายเราอยากได้อะไร คำถามนี้ดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วมันลึกซึ้งมากค่ะ เพราะถ้าเราสามารถฟังเสียงของร่างกายและหัวใจตัวเองได้อย่างแท้จริง เราจะสามารถเลือกสิ่งที่เหมาะสมและดีที่สุดสำหรับตัวเราได้ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ หรือชา หรือแม้แต่เครื่องดื่มอื่นๆ ล้วนแต่เป็นการตอบสนองความต้องการของร่างกายและจิตใจในเวลานั้นอย่างแท้จริง ถ้าเช้าวันไหนรู้สึกง่วงเหงาหานอน เพลียจะลุกไม่ขึ้นจากเตียง บางทีแก้วกาแฟอ่อนๆที่มีกลิ่นหอมกรุ่นสักแก้ว อาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่จะช่วยปลุกใจและร่างกายของเราให้ค่อยๆตื่นขึ้น กลิ่นกาแฟเหมือนเสียงเรียกเบาๆที่บอกว่า มาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังและความสดชื่นกันเถอะ คาเฟอีนในกาแฟจะช่วยกระตุ้นสมองให้ตื่นตัว ช่วยให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า และบางครั้งก็ทำให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้ดีขึ้นด้วย ดังนั้นสำหรับวันที่เรารู้สึกว่าร่างกายต้องการแรงผลักดันเล็กๆน้อยๆ กาแฟก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมและปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าเช้าวันไหนที่เรารู้สึกอยากอยู่กับตัวเองแบบเบาๆ อยากฟังเสียงลมหายใจของตัวเองอย่างช้าๆ หรือนั่งชมต้นไม้ใบหญ้าที่ปลิวไหวไปตามลม ชาร้อนๆแก้วหนึ่งก็เหมือนเพื่อนที่คอยปลอบประโลมหัวใจและร่างใจของเราอย่างอ่อนโยน ชาให้ความรู้สึกสงบ นุ่มนวล และช่วยผ่อนคลายประสาท โดยไม่มีผลข้างเคียงที่จะทำให้ใจสั่น หรือกระวนกระวายใจเหมือนกาแฟ ชาเหมาะสำหรับวันที่เราต้องการความสมดุลและความสงบในใจ และยังช่วยบำรุงสุขภาพอย่างเป็นธรรมชาติในระยะยาว ปินสรุปเคล็ดลับสั้นๆสำหรับเช้าแสนสุข เช้าเลือกเครื่องดื่มอุ่นๆที่ไม่หวานจัด ไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำแบบอ่อนๆ หรือชาสมุนไพรที่อุ่นใจ การเลือกดื่มอะไรอุ่นๆในเช้านั้น ช่วยให้ร่างกายและระบบย่อยอาหารได้รับการกระตุ้นอย่างอ่อนโยน แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากเน้นก็คือ การหลีกเลี่ยงน้ำตาลและความหวานจัด
การเลือกดื่มเครื่องดื่มที่ไม่หวานจัด นอกจากจะช่วยสุขภาพแล้ว ยังทำให้เรารู้สึกสดชื่นอย่างแท้จริง และเป็นการดูแลตัวเองในแบบที่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหรือชาเข้มหลังบ่ายสองโมง คาเฟอีนในกาแฟและชาที่มีความเข้มข้นสูง อาจส่งผลกระทบต่อการนอนหลับของเราได้ ในวัยเกษียณที่บางครั้งการนอนหลับลึกหรือยาวนานเป็นเรื่องที่ยากขึ้น การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในช่วงบ่ายหลังบ่ายสองโมง อาจทำให้เรานอนไม่หลับ หรือทำให้นอนหลับไม่เต็มที่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและใจโดยตรง ดังนั้น เพื่อรักษาคุณภาพการนอนหลับที่ดี ควรจำกัดการดื่มกาแฟหรือชาเข้มในช่วงเวลานี้ และเลือกดื่มน้ำเปล่าหรือน้ำสมุนไพรอุ่นๆแทนในช่วงบ่าย ฟังเสียงร่างกายตัวเองเสมอ นี่คือเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดค่ะ ร่างกายของเราสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลา ผ่านอาการ ความรู้สึกและพลังงานที่เปลี่ยนแปลง บางวันเรารู้สึกสดชื่นและพร้อมลุยด้วยกาแฟอ่อนๆ บางวันอาจอยากได้ความสงบและผ่อนคลายจากชาสมุนไพร การเรียนรู้ที่จะฟังและตอบสนองต่อเสียงเหล่านี้อย่างใส่ใจ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล และมีสุขภาพดีไปนานๆอีกด้วยค่ะ ไม่ต้องฝืนตามใคร แค่เลือกในสิ่งที่เหมาะกับเรา ชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร โดยเฉพาะในวัยเกษียณนี้ ที่เรามีอิสระเต็มที่ในการดูแลตัวเอง ไม่จำเป็นต้องตามกระแสหรือทำตามคนอื่นเสมอไป แต่จงเลือกสิ่งที่ทำให้หัวใจเราสบาย ร่างกายเราแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือชา หรือแม้แต่น้ำเปล่าธรรมดา สิ่งเหล่านั้นคือเพื่อนแท้ที่จะเดินเคียงข้างเราในทุกเช้า
ชาอุ่นใจ กาแฟอุ่นกาย ดื่มพอดี สุขภาพดีทั้งวัน ลองหลับตาลง สัมผัสลมหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกอย่างช้าๆ ปล่อยให้ใจได้สงบ และรับรู้ถึงความอบอุ่น ที่ค่อยๆแผ่ซ่านออกมาจากข้างในตัวเรา ไม่ว่าเมื่อวานจะผ่านมาด้วยเรื่องราวอย่างไร เช้าวันใหม่นี้ คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเรา เพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยความอ่อนโยนและรักตัวเอง
อย่าให้ความสุขตอนเช้ากลายเป็นภาระของร่างกายเลยนะคะ
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีในทุกๆวัน และขอให้รู้ว่า สิ่งเล็กๆที่เราทำในเช้านี้ จะสะท้อนผลดีต่อชีวิตของเรา ไปตลอดทั้งวันและตลอดไป
ถ้าคุณชอบบทความนี้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ